เป็นเกมที่อบอวลด้วยรอยยิ้ม ความประทับใจและย้อนวันวานให้ได้หายคิดถึงกันครับสำหรับฟุตบอลการกุศล ระหว่างตำนานลิเวอร์พูลและตำนานเชลซีที่แอนฟิลด์โดยแมตช์เมื่อคืนคับคั่งด้วยนักเตะรุ่นเก่ามากหน้าหลายตา จะฝั่งหงแดงที่นำโดยกัปตันสตีเวนเจอราร์ด เดอเขาสามีฮูเปียเจอร์ซี่ดูเด็ก พร้อมกับแคนนี่ดัลกลิชยืนคุมทีมข้างสนาม สลับไปที่สิงห์บลู พวกเขามาเยือนด้วยตำนานชื่อดัง อย่างแดนิสไวส์ โคลดมาเกเลเล่ จิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์ จานฟรังโกโซล่า โดยมีโรเบโตดิมาเตโอทำหน้าที่คุมทัพ จาก line-up คร่าวๆ ขอแวะไปที่บราวนี่คิวบ์เดอะโมเมนต์บราวนี่เนื้อหนึบหนับช็อกโกแลตเข้มข้น เพียงกระปุกละ ห้าสิบเก้า บาท โปร ห้ากระปุกส่งฟรี ถ้าสนใจ inbox มาที่เดอะโมเมนต์รับรองว่าใส่ใจตั้งใจทำทุกกระปุกแน่นอนครับ ตัดภาพไปในสนามหลังบุกกันอยู่พักใหญ่ ที่สุดแล้วเดอะคอปก็เป็นฝ่ายได้เฮ เมื่อปีเตอร์คลาชโหม่งบอลย้อยๆ พาทีมขึ้นนำนาที ห้าสิบห้า ที่ชวนอมยิ้มคือสไตรเกอร์ร่างโย่งวิ่งไปฉลองประตูท่า robot ในตำนาน ต่อหน้าแฟนลิเวอร์พูลแถวมุมธง ตอนแรกผมไม่อยากดีใจท่าหุ่นยนต์หรอก เพราะทุกคนคงเบื่อกันแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเด็กๆหลายคนเกิดไม่ทัน ไม่มีโอกาสได้เห็นท่าดีใจของผม พวกเขาขอร้องให้ผมทำอีกครั้ง สุดท้ายผมก็ใจอ่อนยอมทำตามจนได้ ปีเตอร์คลาชอธิบายไว้อย่างน่ารัก ว่าทำไมเขาถึงฉลองประตูท่า robot โอเค จากตรงนั้น สิบ นาทีให้หลัง คลาชคนเดิมกระดกลูกยิงปิดกล่อง พาตำนานหงแดงเอาชนะตำนานเชลซี สองศูนย์ ในตอนจบ อย่างไรก็ตามผลการแข่งขัน ไม่สำคัญเท่ามิตรภาพ และเจตนารมณ์ความตั้งใจของเกมกระชับมิตร ที่จัดขึ้นเพื่อระดมทุนเข้า แอล เอฟ ซี Foundation มูลนิธิองค์การกุศลของสโมสรลิเวอร์พูลที่จะนำรายได้จากการแข่งขัน ไปช่วยเหลือโครงการต่างๆ รวมถึงมอบโอกาสให้เด็กเยาวชนที่ขาดแคลนต่อไปครับ เอาล่ะท่ามกลางบรรยากาศสดชื่นมื่น เรื่องราวอบอุ่นหัวใจที่แอนฟิลด์เกมเมื่อคืนยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่กลายเป็นไวรัลทำเด็กหงใจฟู แน่นอนเรากำลังพูดถึงสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันผู้กลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งสำหรับเจอราร์ดเผลอแป๊บเดียวแกอำลาลิเวอร์พูลในฐานะนักเตะครบ สิบ ปีแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นที่ผ่านมาดูเหมือนเจอราร์ดยังคงผูกพันไม่เคยห่างจากสโมสรแห่งนี้ ถ้าสังเกตทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลจัดเกมตำนานแมตช์การกุศล ให้มั่นใจได้เลยว่าสตีวีจีมักกลับมาสวมปลอกแขน เดินนำเพื่อนร่วมทีมลงสนามเสมอ เช่นเดียวกับค่ำคืนที่ผ่านมา เจอราร์ดออกสตาร์ตตัวจริง ลงไปขับเคลื่อนแดนกลางอีกครั้ง โอเค ถึงเกมเมื่อคืนกัปตันลิเวอร์พูลจะไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์ทว่าจังหวะที่ทำเอาเด็กหง ยิ้มแก้มปริไปตามๆกัน คือช่วงหนึ่งของเกมทีมได้ลุ้นประตูจากลูกคอร์เนอร์ แล้วก็เป็นเจอราร์ดเดินไปทำหน้าที่เปิดบอลอย่างที่เขาถนัดไทม์ไลน์เดียวกันแฟนลิเวอร์พูลพากันเรียกชื่อกัปตันลั่นสนาม ภาพต่อเนื่องเจอราร์ดตอบแทนเดอะคอปโดยการหยิบอกเสื้อข้างซ้ายขึ้นมาจูบตราสโมสร เหมือนกับที่เคยทำประจำสมัยยังเป็นนักเตะ โมเมนต์ที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เห็นเลยครับ นี่คือหนึ่งในการจูบตราสโมสรที่จริงใจโคตรเท่ และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ทุก feeling ทุกความรู้สึกยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อสโมสรนั้นเป็นที่รักเทียบเชิญให้กลับมาเล่นฟุตบอลต่อหน้าแฟนๆในแอนฟิลด์มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะตอบปฏิเสธสตีเวนเจอราร์ดกล่าวไว้แบบนั้นสำหรับเจอราร์ดแม้อดีตกัปตันลิเวอร์พูลจะแขวนสตั๊ดไปหลายปีแล้วหากแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครเทียบเท่าแทนที่เขาได้นี่คือนักเตะผู้ทำใครหลายคนเริ่มต้นเชียร์ลิเวอร์พูลและอาจพูดได้เต็มปากว่าโตมากับเจอราร์ดนี่คือกัปตันตลอดกาลที่เดอะค็อปรักสุดหัวใจ นี่คือไอคอนแห่งความจงรักภักดีที่หาในฟุตบอลยุคปัจจุบันไม่ได้อีกแล้วยังจดจำทุกความทุ่มเททุกรอยยิ้มคราบน้ำตาลูกยิงตีนระเบิดและค่ำคืนมหัศจรรย์ที่อิสตันบูลไม่มีวันลืมเป็นไม่กี่คนที่ปักหลักอยู่กับทีมช่วงเวลาตกต่ำยากลำบากทั้งที่ช่วงพีคสามารถย้ายไปประสบความสำเร็จกวาดถ้วยแชมป์เกียรติยศที่ไหนก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอที่นักเตะส่วนใหญ่ไม่อาจปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ถ้าเป็นลิเวอร์พูลทีมรักแม้จะเป็นแค่เกมตำนานกระชับมิตรขอให้บอกพร้อมตอบรับเสมอภาพจูบตราสโมสรที่สิบปีก่อนเป็นยังไงทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นที่สุดแล้วมีคำกล่าวว่าเป็นลิเวอร์พูลครั้งเดียวคุณจะเป็นลิเวอร์พูลไปตลอดกาลถึงตรงนี้เชื่อว่าไม่มีใครคู่ควรกับประโยคดังกล่าวไปกว่านักเตะที่ชื่อสตีเวนเจอราร์ดอีกแล้วครับ